ในยุคนี้ถ้าพูดถึง E-Sport คงน้อยคนที่รู้จักคำคำนี้ แต่ถ้าพูดถึงนายสุ สุริยา ณ บางนา ก็คงไม่มีใครรู้จักเหมือนเดิม
สวัสดีครับ ผมสุสุริยายามันนาแชมป์ประจำร้านเน็ตยามันนาครับผม ผมนั่งรถมา ก็ตั้งแต่ผมอยู่วงการเนี่ยผมมาประมาณแปดปีเนี่ย ผมทำวีรกรรมมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นหมูน้ำมันขึ้นรวมถึง มีครับผมมีเป็นเรื่องรถเนี่ยแหละครับ เพราะว่าเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดคลื่นสรุปเพลาหักสลักหาย หัวเกียร์หายยางแฟบแหนบตาย ไดไม่จ่าย ไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพัง ผมว่าของต้องมีครับ นี่นะครับร้าน Speed Gaming และนี่คือ และนี่คือคอมเซ็ตสุดโหดจากเพจ Speed Gaming มิงมิงมิง ซี พี ยู Intel ไอ สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ห้า เอฟ มาพร้อมกับการ์ดจอสุดแรงอย่าง อาร์ เอ็กซ์ หกหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที ในราคาเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น แต่ถ้าสเปคยังไม่ถูกใจแล้วก็ทักไปหาเลยครับ แอดมินเพจ Speed Gaming ครับผมด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ สามารถสั่งซื้อสินค้าเพิ่มเติมที่เพจ Speed Gaming อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง YouTube Speed ด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดโอกาสและโปรโมชั่นอื่นๆจากทางเราอีก อย่าลืมมาติดตามและกดไลค์เยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ